ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ride Vibe ที่เรานำเสนอรถยนต์สุดหรูและเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยที่คุณไม่ควรพลาด BMW X9 ปี 2025 เป็นรถ SUV สุดหรูรุ่นเรือธงที่หลายคนรอคอยจากแบรนด์เยอรมันชั้นนำอย่าง BMW รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อผสานความหรูหรา ประสิทธิภาพและนวัตกรรมเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ BMW X9 เป็นรถที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่ม SUV ของแบรนด์โดยตั้งเป้าชิงตำแหน่งในตลาดเดียวกับคู่แข่งอย่าง Mercedes-Maybach GLS และ Range Rover Autobiography ความสง่างามอันโดดเด่นของมันไม่ได้มาจากแค่ขนาดตัวถัง แต่ยังรวมถึงรายละเอียดทุกจุดที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ภายนอกของ BMW X9 ปี 2025 สะท้อนถึงความอลังการและล้ำสมัยอย่างชัดเจน ด้วยกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BMW ที่ถูกขยายให้เด่นชัดขึ้นเพิ่มความภูมิฐานให้กับด้านหน้า โคมไฟหน้าแบบ LED Adaptive Slim ที่มีดีไซน์เพรียวบางช่วยเสริมบุคลิกความล้ำสมัย ด้านข้างตัวรถเน้นเส้นสายที่คมชัดและทันสมัย ล้ออัลลอยให้เลือกตั้งแต่ขนาด 21 นิ้วไปจนถึง 24 นิ้วเพิ่มความหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ส่วนท้ายของรถมาพร้อมไฟท้ายแบบ LED เต็มแนวกว้าง และปลายท่อไอเสียคู่ที่สะท้อนถึงสมรรถนะระดับสูง ตัวเลือกสีของ X9 มีให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่สีพื้นฐานอย่าง Alpine White และ Black Sapphire ไปจนถึงสีพิเศษแบบ Frozen Grey Tanzanite Blue และ Ametrine Metallic และยังมีชุดตกแต่ง M Sport ที่เพิ่มความดุดันให้กับดีไซน์ภายนอกอีกด้วย สำหรับผู้ที่ต้องการความพิเศษ BMW Individual เปิดโอกาสให้ลูกค้าสามารถเลือกสีและวัสดุได้เองตามใจ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ X9 คุณจะพบกับความหรูหราในทุกมุมมอง วัสดุตกแต่งภายในระดับพรีเมียม เช่นหนังเมริโน ไม้แท้ Open Pore อัลกันตารา และปุ่มควบคุมแบบคริสตัลเพิ่มความพิเศษให้ห้องโดยสารหน้าจอโค้งขนาดใหญ่ประกอบด้วยจอดิจิทัล 12.3 นิ้ว และหน้าจอสัมผัสกลาง 14.9 นิ้วพร้อมระบบ iDrive 9 ใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมเมนูทายปรับแต่งได้ สั่งงานด้วยเสียงและท่าทางได้อย่างลื่นไหล เบาะนั่งของ X9 สามารถเลือกได้ทั้งแบบ 7 ที่นั่งและ 6 ที่นั่ง แบบแยกเบาะแถว 2 เบาะทุกที่นั่งมีระบบทำความร้อน และเบาะคู่หน้ามีระบบนวดและระบายอากาศให้ด้วย แถวที่ 2 สามารถเลือกแบบเบาะเดี่ยวที่หรูหราและสะดวกสบาย ส่วนแถวที่ 3 แม้จะเป็นเบาะท้าย แต่ก็ให้พื้นที่เพียงพอสำหรับผู้ใหญ่ใช้งานจริงได้โดยไม่อึดอัด เทคโนโลยีใน X9 ล้ำสมัยในทุกด้านทั้งการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรองรับ 5G มีระบบเสียงจาก Bowers and Wilkins Diamond กว่า 30 ลำโพงให้ประสบการณ์เสียงระดับโรงภาพยนตร์ ระบบบันเทิงด้านหลังมาพร้อมจอสัมผัสขนาด 14 นิ้ว และระบบผู้ช่วยเสียงที่สั่งการได้หลากหลายภายในรถ ด้านสมรรถนะ X9 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเทอร์โบพร้อมระบบ Mild Hybrid 48 โวลต์กำลังประมาณ 375 แรงม้า และรุ่น V8 Twin Turbo ที่ให้กำลังมากกว่า 500 แรงม้าทั้งหมดจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive ที่ตอบสนองรวดเร็ว มีรุ่น Plug-in Hybrid ที่วิ่งด้วยไฟฟ้าได้ประมาณ 80 กิโลเมตร และรุ่น M Performance ที่เพิ่มสมรรถนะระดับสูงสุด ระบบช่วงล่างใช้แบบถุงลม Adaptive พร้อมควบคุมแรงสั่นสะเทือนแบบอิเล็กทรอนิกส์ สามารถปรับระดับความสูงได้อัตโนมัติตามความเร็ว พร้อมระบบเลี้ยวล้อหลังเพิ่มความคล่องตัวในเมือง และเสริมความมั่นคงบนถนนความเร็วสูง ระบบควบคุมการทรงตัวและกันโคลงอัจฉริยะช่วยให้รถเกาะถนนได้ดีในทุกสถานการณ์ ในเรื่องความปลอดภัย X9 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติพร้อมหยุดและออกตัว ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเบรกอัตโนมัติกล้องรอบคันและระบบจอดรถอัตโนมัติที่สามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนและยังมีฟังก์ชันช่วยขับกึ่งอัตโนมัติสำหรับการขับทางไกลอย่างผ่อนคลาย พื้นที่เก็บสัมภาระของ X9 ยังคงกว้างขวางแม้ในขณะที่เบาะนั่งครบทั้ง 3 แถว เมื่อพับเบาะแถว 3 ลงจะได้พื้นราบที่เหมาะกับการขนของขนาดใหญ่ ระบบประตูท้ายแบบแยก 2 ตอนช่วยให้การขนของง่ายขึ้น พร้อมอุปกรณ์พ่วงลากจูงที่สามารถลากได้มากกว่า 3,000 กิโลกรัม BMW ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนโดยใช้วัสดุรีไซเคิลและกระบวนการผลิตที่ลดการปล่อยคาร์บอนในโรงงานดิงโกฟิงรวมถึงใช้พลังงานสะอาดในการผลิตแบตเตอรี่สำหรับรุ่นไฮบริดด้วย ทำให้ X9 เป็นรถที่หรูหราแต่ยังใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง BMW X9 ปี 2025 คือรถ SUV ที่เป็นที่สุดในทุกด้านทั้งดีไซน์เทคโนโลยี ความสะดวกสบายสมรรถนะ และความปลอดภัยมันถูกสร้างมาเพื่อมอบประสบการณ์ที่เหนือระดับในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารครอบครัวหรือคนรักการขับขี่ X9 คือคำตอบของรถยนต์ที่ครบเครื่องทั้งความหรูและความเร้าใจบนท้องถนน หากคุณชอบรีวิวรถหรูแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Ride Vibe ของเราไว้เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่กำลังจะมาเร็วๆนี้